12 13 จะเป็นวันแถลงนโยบายของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรภายใต้คอนเซปต์ ความหวัง โอกาส และเสมอภาคเสมอภาคมีความหวังมีโอกาสแค่ไหนต้องรอลุ้นการทำงานครับ
โอ้นี่ถือว่าเป็นธีมสำคัญ ของประเทศที่อยู่ในช่วงความท้าทาย
ครับ
ถ้าพูดถึงความเสมอภาคเนี่ยมามองในมุมของพลังหญิง ในครม.ชุดนี้ถือว่าเยอะมากนะถือว่ามีพลังหญิงเนี่ยรวมนายกแล้วเนี่ย8 ท่านเลยนะเยอะนะ
เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทางการเมืองไทย
นี่พี่โอดู
ที่
นี่ออนเร่
สตรี
นี่เดินนำหน้านี่ดู
ใช่เข้าร่วมครม.นี่ดูดิ
เดินนำหน้าเลยนะให้เดินนำหน้าด้วย
ผู้หญิงแถวหน้าครับผู้ชายถอยไปอยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง นี่ให้เดินนะผู้หญิงเดินนั้นนี่
นี่ เห็นภาพไหมล่ะ
ภาพมึงอะ
แต่ละคนนะรัฐมนตรีนะ
8
โอ้โห
ลำดี
8รัฐมนตรี
นี่เขาจัดแล้วเขาตั้งใจจัดแบบนี้เลยนะให้ผู้หญิงอยู่แถวหน้านะ
ใช่ รุ่นใหม่ พี่วี
นี่มีใครบ้าง
สุดาวันหวังสุภกิจโกศลนี่
อันนี้มาตั้งแต่ชุดแรก
รัฐมาตั้งแต่นายกเศรษฐา
ตั้งแต่ เศรษฐาเปลี่ยนกระทรวงมาหน่อย
มนพรเจริญศรีอดีตไอ้นี่ก็รมช.ตั้งแต่ยุคสมัยเศรษฐา
อยู่แน่นมาก
แน่น
อันนี้เกรดเอ
ไอ้นี่เกรดเอเป็นเหมือนวิปรัฐบาลไปแล้ว ธีรรัตน์สำเร็จวานิช
อันนี้มาใหม่
น้องอิม
ไอ้คนเดียวของกทมเพื่อไทย
รัฐมนตรีช่วย หนึ่งเดียวกทมชนะมาโอ้โหต้องเรียกว่าฉิวเฉียด
จิรพรสินธุไพรเนี่ยมาเศรษฐา 2น้องน้ำมาเศรษฐา2สุภมาศ
น้องน้ำ สุภมาศ อิสระภักดี
อว
อว
อันนี้อยู่ดั้งเดิม
นี่รัฐมนตรีพึ่ง
หน้าใหม่เข้ามาใหม่
ห น้าใหม่สอง คือนฤมลพินโยสินวัฒน์จริงๆหน้าเก่ายุคลุงตู่นนซาบีดาไทยเศรษฐ์
และนายกนำทีม8รัฐมนตรีหญิงนะฮะพลังหญิงในครม.
อันนี้ เสมอภาค เห็นไหมรัฐมนตรีผู้หญิงอยู่แถวหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลัง
ซึ่ง
ต่อ
ในสิ่งที่เกิดขึ้นปกติของคุณบากบั่นก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ และในเอกสาร 86 หน้าของนโยบายที่ตอนนี้ส่งให้กับ สภาไปแล้วนะทั้งสสและก็สวเนี่ยเขาบอกว่าจะเปลี่ยนความท้าทาย
ครับ
เป็นความหวังเป็นโอกาสและเสมอภาค จะเปลี่ยนจากความท้าทายเนี่ยเป็นความหวังโอกาสและเสมอภาคและ
นี่
ในเอกสารสรุปเลยปัจจุบันประเทศไทยเผชิญอยู่ 9 ความท้าทายนี่
ท้าทายอะไรบ้าง
อันแรกเลยพี่โอ
โจทย์แรก
โจทย์แรกใหญ่มากความท้าทายแรก
หนี้ท่วมหัวของครัวเรือนเอาตัวกันไม่รอดแทบจะทุกหย่อมยาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ไปแล้ว
16 ล้านล้านครับ
ยาก สังคมสูงวัย
โอ้โห
ยุคคนยุคลุงวีเต็มประเทศไทยไปหมดแล้ว
มาลุงวีเลยนะ ที่เรื่องนี้โยนมาลุงวีเลย
ต่อมา
ครับ
ปัญหายาเสพติด
โอ้โหนี่อ่ะ
มันคุกคามไปทั้งประเทศยิ่งปราบยิ่งทะลักยิ่งหายิ่งเจอ
ก็บอกตอนนี้
หมาตาเนี่ยเอาเป็น KPI ไปเลย
ก็บอกว่าไตรมาส 2 ปีนี้นะคดีอาญายาเสพติดเพิ่มขึ้น 29.9% คดีอาญายาเสพติดนะเพิ่ม 29.9% อันที่
พี่วี
4 ความใจ SME ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ยพึ่งพาการ SME เนี่ย 35% นะใน GDP 17 ล้านล้านนะคิดเป็น 35% GDP แต่ SME ของไทยตอนนี้ความท้าทายคือขาดสภาพคล่อง
เชื่อหรือไม่ตอนนี้ห้องแถวปิดกันละนาวเลย
โอ้หลายที่นะ
เห็นไหม
ต่อไปความท้าทายที่ 5 เนี่ยอุตสาหกรรมดั้งเดิมเนี่ย ไม่สามารถปรับตัวรับเทคโนโลยีใหม่ๆ
อ้าวพี่วีผมถามนะ เรานี่เป็นโจทย์ยากของรัฐบาลแพทองธารนะ
ครับ
เราผลิตรถยนต์สันดาปเหมือนเดิม ecosystem หมายถึงห่วงลูกโซ่ในการผลิตเต็มไปหมดเลยแต่ปัจจุบันโลกกำลังไปสู่ไฟฟ้า EV
ถูก
ธุรกิจดั้งเดิมปรับตัวทันไหม
มันก็ไม่ทันไง
มีแผนนโยบายที่จะล่อคนเหล่านี้ปรับตัวเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่เทคโนโลยีใหม่ไหม
นี่ไงเราไม่ทัน ไง
ไม่ทันที่โจทย์ท้าทาย
นี่จุดอันที่ 6 เนี่ยตอนนี้บอกสภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ย climate change เนี่ยนะส่งผลกระทบวงกว้างนะต่อเศรษฐกิจระเบียบกติกาค้าโลกซึ่งเป็นความท้าทายใหญ่ของประเทศไทยอันที่ 7 อันนี้เรื่องอะไรครับพี่โอ <laughs> ความท้าทายใหญ่จริงเรื่องไร้เสถียรภาพทางด้านการเมืองเนี่ย
ผมว่านะพี่มันเป็นเรื่องของจริยธรรมด้วย และจริยธรรมทางการเมือง ครอบครองบ่อใจครอบงำเด้อเจ้า
อันที่ 8 ระบบราชการของไทยเนี่ยรวมศูนย์นอกจากรวมศูนย์แล้วเนี่ยไม่ตอบสนองประชาชนไม่เต็มที่ด้วย
ต่อไป โอ้
ทั้งรวมศูนย์และตอบสนองไม่เต็มที่ด้วยถ้ารวมศูนย์และตอบสนองเนี่ยก็ไม่ว่าไปนะ
ใช่
นี่รวมศูนย์แล้วเนี่ยยังไม่ตอบสนองอีกอันที่ 9อันนี้ใหญ่อันนี้ระดับโลกเลยเผชิญเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์
สุดท้าย อันนี้ ทั้งโลก
geopolitics อันนี้ใหญ่มากนะ
พี่วี
ความขัดแย้งของขั้วอำนาจเนี่ย
วางสองขานี้ดี
ความสมดุลลำบาก
ใช่
การจัดทำประเทศให้สมดุลเนี่ยอันนี้น่าสนใจ
หนักข้างใดอีกข้างหนึ่งจะถล่มครับเบาข้างใดมันทำให้ประเทศไทยเอียงครับ
แน่นอนเจอ9ความท้าทายหลักๆเมื่อรู้ความท้าทายแล้วเนี่ยอะไรล่ะที่เป็นความหวังและโอกาสในเชิงนโยบาย
นี่ มี10ประเด็นเท่าที่ตรวจสอบดูจากแนวนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา
ที่จะแถลงนะเนี่ย
หนึ่งจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ
เมื่อกี้ตอบข้อนั้นนะฮะความท้าทายข้อแรกไงนี่ครัวเรือน
ใช่ จะมีการพูดง่ายๆแก้หนี้คนจนแก้หนี้ครัวเรือนแก้หนี้
ครับ
SME
นั่นไป
ต่อมาส่งเสริมและปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ SME ผ่านตรงไหนแพลตฟอร์ม ดูแลการตัดราคาสินค้าประเภทกางเกงเนี่ยผลิตต้นทุนอยู่ที่9 บาทก็มี แล้วไทยจะสู้ได้ยังไงล่ะ
ครับ
ออกมาตรการลดราคาพลังงานและสาธารณูปโภค ลดไฟฟ้าบัตรราคาเดียวจะเกิดขึ้นพลังงานมันจะมีการกำหนดให้การขายตรงไปที่ ไฟฟ้าได้เลย สร้างรายได้ใหม่
อันเนี้ยสามข้อนี้อันเนี้ย
นี่
ใกล้ใกล้เคียงใกล้ใกล้กับที่คุณทักษิณแนะนำเลยนะเนี่ย
เร่งด่วน นี่สร้างรายได้ใหม่นำเศรษฐกิจนอกระบบภาษี และใต้ดินเข้าสู่ระบบ
โอ้
อันนี้ underground economy
Underground ซึ่งก็บอกว่า Underground เนี่ยตอนนี้ 51% ของ GDP นะ
อยู่ที่นี่
GDP เราเนี่ย 49 เองนะ อีก 51 อยู่ใต้ดินนะ
underground ไม่เสียภาษีนะ ยกขึ้นมาข้างบนให้มีการทำธุรกิจถูกต้อง
Underground นี่ไม่ได้บอกว่าเป็นสินค้าแบบผิดกฎหมายนะบางทีคือที่ไม่ผ่านระบบภาษี
ใช่ เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ตอนนี้ 32 ล้านรายแล้วนะที่ลงทะเบียนเนี่ยตอนนี้
32 พี่วีต่อไปเราจะเห็นแบบนี้
32 ล้านรายแล้ว ทำไม
พี่น้องครับมากับผมเลยเดี๋ยวผมจัดรถมารับเงินกันคนละหมื่นดีกว่า
ในทางการเมืองต้องทำแบบนั้นนะฮะแนะนำเลยครับแต่ละจังหวัดไปดูนะพาประชาชนไปรับเงิน 10,000 บาทนะแล้วคุณจะได้คะแนน ยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัย smart farm นี่
นี่สมัติเขาใช้อย่างนี้
ครับ
เกษตรนำนวัตกรรมเสริม
ครับ
ตลาดมารองรับ
ตรงนี้มีเรื่องของครัวไทยไปครัวโลกอยู่ในนโยบายนี้ด้วยนะ
อยู่ในนี้ด้วยนะ
ใช่ครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex ดูเหมือนนะเรื่องนี้ในพรรคร่วมฝ่ายค้านและก็ของ พรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยค่อนข้างไม่มีแรงต่อต้านเท่าไหร่นะ
ไม่มีเพราะทุกคนอยากได้
ใช่ไหม
ม
จัดสรรลงตัวไหมั
นเป็นธุรกิจเดียวครับ
ที่
ที่ไม่ต้องสำแดงราคาที่มาและรายได้
แก้ปัญหายาเสพติดอย่างที่บอกคือปัญหายาเสพติดตอนนี้พุ่งมากอย่างเด็ดขาดและครบวงจรก็อยากรอเหมือนกันคำว่าเด็ดขาดและครบวงจรในความหมายแนวนโยบายนั้นคืออะไรกัญชาก็บอกจะอยู่จะเขียนเหมือนเดิมนะเป็นเพื่อการแพทย์
เพื่อการแพทย์แต่ยาเสพติดอื่นจะมีการตัดหัวครับ
ครับ
นี่คุณผู้ชมตัดหัวไม่พอนะรอบนี้นะนี่ผมฟังเข้ามานะเป็นเขาเรียกเป็นจิ้งจก ฟังเข้ามา
ครับ
ตัดหัวตั้งแต่มาเฟีย ยันตำรวจครับ
เอาให้แน่เอาให้จริง
ผมรอดูอยู่เพราะเขาบอกว่า
เอาให้แน่เอาให้จริง เนี่ยเด็ดขาดและครบวงจรเอาให้แน่เอาให้จริง
ตำรวจครับถ้าตำรวจลืมตานะรับรองยาเสพติดลด ต่อมา
เราพูดตลอดนะเรื่องคอร์รัปชันและยาเสพติดเนี่ยจับปลาตัวใหญ่ครับแก้ปัญหาคอร์รัปชันแก้ปัญหายาเสพติดได้ต้องจับปลาตัวใหญ่
ใช่
ถึงจะสำเร็จ
และเวลาที่เด็ดหัวนะ
ครับ
อย่าเด็ดตัวเล็ก
ก็นั่นแหละ
เอาตัวใหญ่
จับปลาตัวใหญ่ไง
จับตัวใหญ่และเชือดลิงให้ไก่ดูไม่ใช่เชือดไก่ให้ลิงดูนะ
อั
รับรองเลยจบครับ
นที่9เร่งแก้ปัญหาอาชญากรรมนี่โอ้โดยเฉพาะเรื่องอาชญากรรมออนไลน์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยทำยังไงเนี่ยโอ้นี่หนักมากนะ
โอ้ นี่เขาจะตั้งมิสเตอร์ปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
ใครตั้งเป็นใครเดีย
ลุงเสิร์ช
ลุงเสิร์ชนะเป็นโจทย์ลุงเสิร์ชนะตอนนี้
ลุงเสิร์ช
อันที่10ส่งเสริมศักยภาพและจัดสวัสดิการทางสังคม
คนแก่ไงพี่
ต้องบอกว่าสังคมผู้สูงวัยแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ใช่
ตอนนี้ญี่ปุ่นซึ่งนำหน้าเราเรื่องของสังคมผู้สูงวัยเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องของฐานะการเงินการคลังนะเพราะเราต้องคิด
เนี่ย
long term หน่อยนะ
ผมว่านะพี่วี
ตอนนี้ไอ้ประกันสังคมเราเนี่ยเขาบอกว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ไม่ปฏิรูปเนี่ย10 ปีเจ๊งอะ
ผมว่าโจทย์อีกตัวหนึ่งข้อ11นะนายกแพทองธาร
10 ปี12 ปีเจ๊งครับ
ต้องตระหนักนะครับปัจจุบันนี้คนไทยเกิดน้อยตายยาก
ครับ
ทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้อัตราการเกิดมันเพิ่มขึ้นอัตราการเกิดหมายถึงแรงงานในอนาคตท่านกล้าไหมล่ะใครมีลูกสองคนที่สองรัฐบาลดูแลจนถึง12 ขวบ ใครมีลูกคนที่สามรัฐบาลดูแลจนถึงมัธยมท่านกล้าไหมล่ะ แล้วเราจะได้บุคลากรที่เชิงประชากรที่มากขึ้น
เอาเลย
คนรุ่นใหม่เขาไม่อยากมีลูกหมดเลยคุณเห็นไหม
ใช่ไหมเพราะมีความหวังไง
เพราะไม่มีความหวังและมีภาระที่สูงขึ้น
ลูก เรื่องเศรษฐกิจและไม่มีความหวัง
เรื่องนี้เรื่องใหญ่
อ่ะมาดูกันแล้ว10 นโยบายที่บอกแต่ใน10 นโยบายเราคัดมา7 นโยบาย
เอา
ที่เป็นเศรษฐกิจ
อันนี้
ก็เนี่ยรายละเอียดนะฮะ
นี่7 นโยบายที่แพทองธารจะต้องฝ่าด่านสร้างอนาคตของคนทั้งประเทศ
ปรับหนี้ทั้งระบบ
ปรับหนี้
หนี้บ้านหนี้รถหนี้นอกระบบ
นี่รับซื้อหนี้แฮคัดหนี้
ครับ
รอบนี้เราจะเห็นบสท.เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง
SME
นี่ปกป้องการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมจากคู่แข่งต่างชาติ แก้หนี้พักหนี้ SME รอแล้วรอเล่าแต่อย่าพักแล้วมันกลับมานะ
โดยเฉพาะ SME ตัวนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสินค้าจีน
เนี่ย
กรณีสินค้าจีนสภาพัฒน์มีข้อแนะนำมาด้วยนะ
ว่า
นี่ล่าสุดเนี่ยตรวจสอบและเฝ้าระวังกลุ่มตลาดและวิธีการค้าที่ไม่เป็นธรรมตรวจสอบคุณภาพสินค้านำเข้าให้เข้มงวดดำเนินการอย่างเคร่งครัดบริหารจัดการระบบการกำหนดราคาสินค้าให้เป็นธรรมกับทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคและการส่งเสริมการสร้างความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมของทั้งผู้ผลิตและผู้ประกอบการนี่ข้อเสนอแนะในการเรื่องสินค้าจีน
นี่ มันทำได้ยังไงในเมื่อสินค้าไทยคนไทยอ่ะไม่ตระหนักว่า
ครับ
Made in Thailand อ่ะมัน
ถูก
เราชอบ Made in โน่น Made in Japan Made in USA Made in UK เรายังชอบแบบนั้นครับ
นโยบายพลังงานลดราคาพลังงานปรับโครงสร้างพลังงานแล้วก็ direct PPA ก็คือขายตรงได้เลย
ขายตรงขายตรงไอ้นี่
อันนี้ขายตรงนะเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อน
นี่แต่ผมชอบประเด็นนี้
นี่ผมสนับสนุนประเด็นนี้
เจรจาพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชา
ผมชอบประเด็นนี้ผมว่านะคือตั้งแต่เราทำข่าวมาเนี่ยพี่โอทำข่าวมาตั้ง50 กว่าปีแล้วเนี่ย
<laughs>
คือคุยกันนานนะเราอย่าคุยเรื่องเขตแดนถ้าคุยเรื่องเขตแดนแล้วไม่จบต้องแบบโมเดลแบบมาเลเซียไม่คุยเรื่องเขตแดนคุยเรื่องผลประโยชน์ที่สองประเทศควรตระหนักตั้งบริษัทร่วมกันเลยไง
ใช่ นี่ ผมว่านะประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกัมพูชา
OCA นะ
OCA เนี่ยมันจะเป็นประเด็นร้อนที่นายกแพทองธารกับคณะจะต้องฝ่าให้ได้ ใช้วิธีการอธิบายความให้มากขึ้น
มันดีตอนนี้มันดีมันปลดไปเปลาะหนึ่งแล้วก็คือที่คุณไพบูลย์ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยอ่ะศาลยกคำร้องแล้วนะ
ยกคำร้องไป
กรณีเขตแดนต่างๆว่า MOU ปี 2544อ่ะ
พี่วีม
เรื่องเขตเกี่ยวข้องเขตแดัน
นต้องไปดูนะประเด็นนี้ที่คุณไพบูลย์เขาร้องน่ะเขาร้องว่าไปรอนสิทธิ์เขาในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะ
ว่า ใช่
แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นๆนะ
อ๋อเดี๋ยวจะมาอีกแล้ว
มาอีก
แน่นอนครับนิติสงครามมาแน่นอนครับ ประเด็นที่ 4 นโยบายสร้างรายได้ใหม่ของรัฐนำเศรษฐกิจนอกและเศรษฐกิจใต้ดินเข้าระบบภาษีปรับปรุงกฎหมายทันสมัยเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิตอลวอลเล็ตยกระดับเกษตรกรทันสมัยและส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องวีซ่าเรื่องดิจิตอล nomad ใช่ไหมก็คือนี่พวกที่แบบทำงานระยะไกลไง
ใช่ใช่
เรื่องภาษีนะครับ
สถานบันเทิงครบวงจรคอนเสิร์ตเทศกาลกีฬาระดับโลกมาที่ไทยครับ
ต้องบอกว่า10นโยบายเร่งด่วนเฉพาะเนี่ยถ้าไปดูตอน คุณทักษิณขึ้นเวที Dinner Talk ของเนชั่นเนี่ยก็อยู่ในโครงพวกนี้นะส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงกันนะ
<laughs> ผม
มาจากข้อแนะนำนะ
ว่าเป็นข้อแนะนำที่นำมาใช้เลย
ใช่
<laughs> เขาบอกว่าเป็นข้อแนะนำที่
ฮะ
ไม่ต้องเขียนใหม่แล้วครับทำเลยครับ
ข้อแนะนำ
เขาเรียกทททครับ
ทำทัน
แปลว่าทำทันทีครับ <laughs> ความหวังโอกาสและความเสมอภาคในรัฐบาลแพทองธาร ที่จะแถลงต่อรัฐสภาและนำแนวทางนั้นไปปฏิบัติจะเป็นรูปธรรมแค่ไหนอยู่ที่ใครรู้ป่ะฝีมือของรมต.ทั้งคณะ
แน่นอนครับความหวังโอกาสและเสมอภาคคือสิ่งที่ต้องคาดหวังว่าสามารถเกิดขึ้นได้ไหมในหลังจากนี้